อ้าว รณกรปูอะไร
ผมผมใส่รองเท้าครับหลวงพ่อ
เดินมาแค่นี้ก็ปูทักนี้ปูที่ไหนอีก ปูไหน ใจมันบอกว่าปูเหรอแล้วทำไมไม่ยาก นี่ปูโยมว่าที่นี่มีปูเหรอ มีไหม ปูอะไร ไม่รู้ไม่รู้รณกร
ครับ
สงสัยปู่ทักผู้บอกไหนปู่ปูอะไรไม่มีใคร
ก็ในความที่เขาเรียกว่าปู่ ก็เหมือนเหมือนทรงอะครับที่บ้านเขาจะเรียกว่าร่างทรงอะไรเงี้ย
ยัง สุดท้ายท่านก็จะร้องอ๋อปู่คืออะไร โยมก็จะร้องอ๋อแต่พูดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า
แต่ต้องถามหลวงพ่อก่อนครับ
ไม่ต้องถามครับไปเห็นกับตาเลยผมนี่ค่ะ ไปดูปู่
มาทางนี้
โอ้หูล่วงหน้าเว้ย
<laughs> ธรรมดาไหมล่ะครับหลวงพ่อ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
<laughs> โยมโยมโยมอุบาสกอุบาสิกาครับที่วัด ผมก็เลยชวนมา อยากให้มาสัมผัส
มีจักองค์
มีอยู่หกครับ หก
มีก๊กใหม่วะ
โอ้
กี่ไร่
เยอะเลยครับหลวงพ่อ
กี่ไร่
เอ่อที่เป็นเขตชี้วัดจริงๆสามสิบหกไร่ครับ แต่ว่าที่ป่าด้วยมันจะเป็นร้อยห้าไร่ครับ
คืนคืนนี้
ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปหมูอีก
ถ่ายรูปหมู <laughs>
เห็นมากเห็นมากเดินขึ้นมาตามนี้ อ่ะเดินขึ้นมาตามนี้สุดตะกล้องอยู่ตรงนู้น เอากุ๊กใหม่อีก
เอาเอาให้ได้รูปเลยเยอะๆ
เอาไปลงประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
<laughs> ครับได้ครับ
มาตามขึ้นมาโยมเดินตามขึ้นมา
<laughs>
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย ส่วนตากล้องอยู่นู่นครับหันหน้าไปนู่นเอาหลังเป็นต้นไทร ออดออด
ครับ
ถ่ายถ่าย
โอ้กล้องผมมันคือเสียบทแย่งอาจารย์
อือฮึ
เอากล้องรณกร
ไงกล้องสวยๆมาให้ผมถ่ายดิ
ผมถ่ายอันนี้อยู่ครับ
วิดีโอ
ครับ
อ๋อเสียงก็ของเขา
ว่าเป็นอย่างครับ
เมื่อวานไอ้ เมื่อวานกล้องผมไปถึงลอนดอนนู่น
อืม <laughs>
เอาหันหน้าหาเก็บมือ
เจ๊เหลียว เจ๊เหลียวไอ้ โอ้สวยงาม
บ่ต้องประนมมือบ่ต้องประนมมือประสานมือธรรมดา เก็บมือสำรวมจะใช่ไหมมองกล้องนู่นกล้องทางขวามองกล้อง
มาเอากล้องสวยๆมาถ่ายหน่อย
ไม่เปิดไอ้นี่อยู่วิดีโอ
คนอื่นคนอื่น
ของกล้องของโยมใครมีกล้อง
โยม
มามา
โยมเสียสละกล้องให้ช่างหนึ่งอันไม่ต้อง stop ก่อน stop ก่อน อืม
<laughs>
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ครับ เป็นวิดีโอครับ
วิดีโออ๋อไปตัด
ครับ
ยุพูดไหมออด เขาปาไหม อ้าวมือเก็บมือสำรวมชิดๆกันหน่อยชิดกัน
ครับ
ชิด ไทรนี้เรียกว่า ไทรหางม้า
อ๋อครับ
คือว่าปลายรากมันจะเป็นเหมือนหางม้าอ่ะดูดูนี่เห็นบ่ ที่ย่อยๆลงมาพอไก่ที่สุดมันจะเป็นปุ่ม
อืม
เนี่ย มันเป็นขด นี่โยมก่อนจะสุดมันจะเป็นปุ่มขึ้นมาจึงเรียกไทรหางม้า บางไทรมันลงเลยมันบ่มีปุ่มเห็นบ่
หลวงพ่อเทพื้นด้วยเททางเดิน
ถ้าถ้าอัดวิดีโอท่านก็เริ่มบอกผมก็จะบรรยายให้
ครับ
หนึ่งสองสามมาใหม่
เอาไปเลยครับเริ่มเลยครับ
เริ่มเลย ก็ทำ
ครับ
ทางเดินรอบศูนย์
โอ้
ระยะทางเจ็ดร้อยเมตร
แยก อ๋อครับ
เฉพาะรอบมันเป็นห้วยเป็นรูปตัวตัวยู
ครับ
ทางก่อนเคยมาบอก
มาครับ
แต่ว่าไม่ได้มีปูน
ยังไม่ได้ยังไม่มีมีปูนครับ
เดินก็ลำบากลื่น
ใช่ครับ
ไว้เดินจงกรมเวลา
มืดลงไปพูน <laughs> มืดลงไปในคลอง
อ๋อ ทีนี้เวลาเดินเวลาปฏิบัติธรรมก็ได้เดินจงกรม
อ๋อครับ <coughs> อืม
บ้านสุนารี
ใช่ครับใช่
นั่นเป็น
<laughs>
เจ้าแม่สุนารี อันนี้ต้นจำมันป่าหอมหอม
ครับ
กันเก่า
อ๋อ
กำลังออกดอกกินไปเป็นกิโล
ครับ หลวงพ่อยังอยู่กุฏิตรงลานธรรมใช่ไหมครับ
อยู่ไรที่มันว่างเยอะ
อ๋อครับ แล้วพานุรักษ์ล่ะครับ
เลือกไปกรุงเทพไม่กลับ
อ้าว ไม่กลับ <laughs>
มันป่วยบ่อย
อ๋อครับ
เป็นเป็นผี
อืม
เราชอบเป็นผีที่ตูด
ครับ
นั่งบ่ได้ ยังบิณฑบาตไปเหยียบหินนักบ่ได้
อ๋อ ครับ
อุปสรรคอุปสรรคอยากให้อยู่แต่อุปสรรค
บุญไม่ถึง ก็ต้องไปซะ
โอ้อายุก็เทมนอนกินไก่อ้วนกว่าเก่าแล้ว
<laughs>
แม่ก็ไปส่งเขา
อ๋อ
รถมาถ่ายบริบินเนาะ
ใช่ครับ มีกุฏิตรงนี้ด้วย นิสิตปโทใช่ไหมครับ
ทั้งโทษทั้งเอก
อ๋อครับปโทปเอก ของวิทยา
มาก็มา
ของวิทยาเขตสุรินทร์หรือว่าศรีสะเกษด้วยครับ
มีที่สเกตมาสององค์
อ๋อครับ
ไปปฏิบัติไม่ทันเพื่อนมันก็เลยทำเรื่อง
อ๋อครับ อ๋อกุฏิโดดเดี่ยวดี
เอาไว้ดูแลเอาไว้ต้อนรับโยม
ครับ
มาสองปีแล้วบ่
แม่นครับสองปีครับ
ต่างมากไหม
โอ้มากครับมาก ตอนนั้นยังไม่เป็นสูงอย่างนี้ครับตอนนั้นตรงนี้หลวงหลวงพ่อยัง
ไหน
เป็นตรงนี้ครับใต้ต้นไม้ยังต่ำอยู่
อ๋อนั่นน้อยน้อยน้อย
ครับ
ผมนิดๆอันนี้ปลูกต้นไทร
ครับ
ผมไปเห็นตัวอย่างลานไทรโคราชนั่นแหละ
อ๋อครับ
ก็เลยมาว่า จะเอาต้นไทรมาปลูก พอต้นไทรขึ้นก็จะเอาเหล็กมาคั่นไข่ๆลานไทรโคราช
เป็นเป็นแผงอ๋อไอ้ไทรงาม
แล้วก็จะ เหมือนไทรงามแล้วก็ทำตัวหนอนให้เป็นลานทำข้างล่าง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นปลูกต้นไทร
ครับ
ยกเว้นมันตายก็เอาต้นอื่นมาบ้างแต่ส่วนมากเป็นไทร
อ๋อ ครับ
เรียกว่าลานลานลานทำลานไทร
ครับอ๋อ
อย่างที่ท่อๆนี่ก็คือใส่ใส่ทั้งนั้น
อ๋อน้ำแข็งเขามาส่ง
มันมีงาน
ขอบอ๋อ
มีงานโรงทานแถวนี้ยังไม่เก็บ
ครับ
ตั้งเต็นท์รอบนี้แล้วมีงานบวงสรวง
อือหือ
นั่นไงปู่
อ๋อบางสองปู่ปู่อ๋อปู่โอเคครับ
เขาหูเขารู้จริง เห็นหรือยังโยมบอกแล้วแน่เจ้าก็หูนั่นขวามือ
นู่นปู่
เห็นพ่อปู่กัน เห็นบ่
เห็นปู่ยังปู่ใดสัมผัส
ได้บอกว่าปู่
ปู่
ถึงรู้ได้ไงยังเข้าไม่ถึง
ฮะ โดนมาแล้ว
ไม่แกยังไม่เห็นแกบอกว่าปู่ไง
<laughs> อ่า แต่พอเห็นแล้วเข้าใจแล้ว
นี่คือปู่
ครับ
ท่านบอกเจ้าที่ไม่ใช่
แต่ผมส่วนหนึ่งก็มองเป็นเจ้าที่ครับ
ปู่พญานาค
ครับ
ก็ถูก
แต่ว่าก็คือผู้รักษาที่นี่คือใช่ไหมครับ ผู้รักษาผู้ปกปักผู้รักษาครับ
อันนี้หญ้าสีขาวนี่หญ้า สีบ่ยางบ่ยางถึกใจ
กำลังกำลังตื้นใจ
สีดำเนี่ยคือปูสีขาวคือหญ้า
<laughs> อ่า
ครับตอนนี้ผมกำลังปั้นอยู่ครับ
เออเนี่ยเขานี่ช่างฝีมือปั้นพญานาคครับว่าที่
สไตล์คือกันบ่
ฮะ
ข้างนี้มาจากโคราช
นี่ครับนี่กับสไตล์คือกันครับ
เรียนบอแนวนี่บ่
นี่ครับนี่ครับ สไตล์คือกันใช่ไหม
ทรงนี้ไหม
เนี่ยกำลังปั้นแบบเนี้ยฮะ
นั่นนะครับกำลังปั้น
ที่เจ้าปั้นนี่ทรงนี้บ่ มันมีแบบหนึ่งที่เป็นลายไทยอ่ะ
นะ
หัวลายไทยเกล็ดลายไทยอันนี้บอแมนแบบอันนี้แบบเสมือนจริง
ครับอันนี้เหมือนจริง
สร้างมาจากโคราชตัวนี้บอแมนพี่น้องจะบอกเช็คดู
อาอาอยู่โคราช
<laughs>
อาบ้านอะไรนะตำบลอะไร
ไม่รู้ตำบลอะไรมันอยู่โคราชแต่ มันออดไปอยู่ศรีสะเกษมันรวมกันสองคน
ครับ อ่า
ช่างอาช่างออด หลวงพ่อ
อันนี้เป็นพญานาคปั้นให้เสมือนจริง
ครับ
ไม่เอาลายไทย
อ๋อครับ
จำลองงูเลยแหละ
<laughs>
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูไปทางอื่นก่อน
มาทางนี้ก่อนแล้วก็กลับมาใหม่
นิมนต์ออกไปฟังเทศน์มหาศาสตร์เด้อ
<laughs>
มาตามแล้วนะ
มาหาแล้ว
บ่แม่นพาอยู่ในกฎ
<laughs> ออกมาตาม
ใครอยู่ในกฎหลวงพ่อมาตามแล้ว
<laughs> ดีที่สุดครับ
นิมนต์ครับ
ต้องให้
ศาลา
ต้องให้ผมกระตุ้นเหมือนแต่ก่อน
รุ่นรุ่นที่มาที่แรกเคยมาเคยปกครองบ่
<laughs> ครับแมนครับ
โอ้แต่ก่อนบ่เรียบร้อยเดี๋ยวนี้เรียบร้อยบ่ค่อย
แมนครับ
เสียงดัง
ดีครับเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมากเลยครับ ผมเห็นลงไลน์ผมก็ดูตลอดนะ
อืม
ครับไลน์กลุ่มสติภาวนา อ๋อ
พัฒนา
กุฏิหลังนี้โดดเดี่ยวดีจัง
โดดเดียวจนเหงาวังวิ่งเลยเข้ามาเนี่ย
<laughs> โอ้ดีครับดี
แค่กลางวันนี้ก็เย็นแล้ว
ครับ เงียบ
แค่กลางวันนี้ก็ว่างเว้งแล้วพ่อเห็น
เงียบสงัดตอนนั้นมันจะเป็นใครนะมาปรากฏปอโทนั่นแหละครับ <laughs>
หมายเลขอะไร
นี่ครับ
หมายเลขอะไร กุฏิ
สิบสามครับ lucky number ครับ <laughs> แค่เลขก็โดนแล้วครับ <laughs> แค่เลขก็โดนใจแล้ว
ตั้งอะไรไม่ตั้งตั้งสิบสามเลย
เออตั้ง ครับ lucky number
ท่านไปอยู่กุฏิหมายเลขสามเฮ้ยวันนี้
ว้ายแค่เลขมันก็รู้แล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยววัด ดูหมายเลขกุฏิสิ
เออเลขกุฏิก็รู้แล้ว lucky number
ถ้าบอกว่าพระออสไปอยู่หมายเลขสิบสามเหมือนกัน
<laughs> ไม่เอาด้วย
สมพอไอพี่เนนเขาบอก
เออ
เจอแล้ว
มีญาติพี่น้องมามาเยี่ยม
เนนเจอแล้วเนนเจอแล้ว
อ่า
ครับ
เขาเขาว่าไง
มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมก็ไม่มีอะไรก็ตามปกติที่ ที่พระแต่ละองค์ก็จะเจอครับในโซนบริเวณนี้นะ
อ่า
ไหนลองเล่าสิ
อ่า
เป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
อืม
ตัวใหญ่
กลางคืน เออ
ตัวใหญ่
โอ้
lucky number
เนนเจอแล้ว
เจอแล้วครับ
อ๋อ lucky number ตรงนี้โอเคแล้วเห็นเห็นมุมจำได้ตอนนั้น
ถ้าไม่เจอนี่ก็แปลกแล้ว
ครับ นิสิตปอโทมาปากกดถึงกับกดแตก
ไม่เจอก็แปลกแล้วดิ
ครับ ต้นยาง
ทางเดินก็พยายามทำเป็นที่เลื้อยของงูเห็นบ่
ครับ
ทางเดินก็จำลองการเลื้อยของพญานาคเห็นบ่ เห็นบ่โยม ทางเดินที่เราเดินนี่คือทางเดินพญานาคเห็นบ่มันโค้ง เลื่อย
ตอนนั้นผมมาก็มาเดินสายไฟให้เขาไปนี่ไปนี่ไปนี่นู่น
รถไฟ
ครับเดินหลอดไฟครับ <coughs> แต่จะมีสมคิดมาด้วย แต่วันนี้สมสมคิดเป็นผู้ช่วยไปแล้วครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดวัด
นี่ไล่สดอยู่บ่
วัดจักรงใช่ครับแกก็ยังมีอะไรบ้างนิด
บ่ได้ได้สมมุติบ่
ๆครับแม่นครับ
เฮาว่าสิไล่แต่ว่าฮู้บ่เป็นหยังบ่มีหยังสิเว้า
โอ้
ใช่ไหม
หลวงพ่อครับ
ถ้าท่านถามท่านคือว่านี่สิเว้าหยังวะก็ต้องต้องเป็นปากเป็นอีหลี
ซุมือซุมือหลายก็บ่มีแนวครับ
ต้องไปเจาะไปแจ้แห้งเนาะ
แม่นครับ
มันจะมีอะไรพูดนักหนาวะ
ทุกวันทุกวันก็ตัน
โอ้เรื่องเก่าคนเก่ากับคนฟังเนาะ
แม่นครับ
ต้องเขาเรียกว่าต้องปากเป็น
ต้องพูดได้ทุกวันเลย
อืม
แล้วก็ไม่ซ้ำเรื่องต้องหาเรื่องมาเหมือนต้องทำสคริปต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่านธรรมบทนะครับ
ครับอ๋อครับ
อ่านแล้วก็มาค่อยมาเล่า
ครับ
วันละเรื่อง จบแปดภาคกับสิบปีหนึ่ง
ว้าย <laughs> เล่มเล่มละปีครึ่ง
จบธรรมบทกับ จบธรรมบทก็ต่อมงคลเทปนีอยู่
ครับมงมังคลัตติปนี
เออ
ครับ
ก็มีนิทานเลยเนาะ
แม่นครับ
แต่แต่ละมงคลก็มีนิทานใช่ไหม
ครับมีนิทานครับ โอ้หลวงพ่อทำได้นั่นกัน แนวยิง ลานยิงป่า
อืมเขาจะเดี๋ยวจะมีสะพานข้ามมาจากฝั่ง
อ๋อ
เป็นที่เขาจะทำฝั่งนู้นเป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ เป็น
เอาตะเคียนไหม
ไหนครับ ครับ
ตะเคียน
ต้นตะเคียนใช่ไหมครับ
มันเหลือนี่แม่มัน
อ๋อแม่
ปกติมันไม่ได้เกิดง่ายๆนะ
เดี๋ยวต้องมาขอเอาไหม ต้นตะเคียน
อยากได้ตะเคียนไหม เอาตะเคียนหนึ่งต้นแถมนางหนึ่งนางด้วย
อ่า
หัวเราะ
นางตะเคียนไง
จะอยู่ไหม
โอ้ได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 ้กำลังหาอยู่เหมือนกัน
นั่นแน่
เออเพราะว่าทุกวันนี้ผมหากล้วยตานีอยู่ <laughs> นี่
โอเลแล้วบัดนี้
<laughs> กลุ่มเลขาแหล่อยู่แล้วครับ
ว้
ส่วนผมก็แหล่ครับแหล่ผิวครับไม่ใช่แหล่เสียงครับ <laughs> ครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเลขา สต
ไอ้เลขาอะไรยางชุมน้อยนะครับ
มาบ่
แมนครับ
นั่นนี่นะ
แมนครับ
หูจัก
บอบอรูท่าใดครับแต่ว่าก็นั่นอยู่ครับเพราะว่า
นี่ตะเคียน
รู้จักอาจารย์สมหวังหศรีสะเกษอยู่ครับ วัดเจียงอีครับ
เรามาบ่ ในนี้มีคนรู้จักไหม
ไม่ ไม่ครับไม่
แล่แล่
เลย อ่า อยู่กับหลวงพ่อสักสามวันก็เอาไหม
รับเพื่อนเขาอยู่ตอนนี้อยู่สิบคน
ครับ <laughs>
ใจขาด
ใจขาด
จะขาดทำไม คนอยู่ก็คือบ่ขาดเลย
<laughs>
ดีใจนะเนี่ยคือแดง
เออ
ใช่ ถ้าจะมาก็มาได้เดี๋ยวพามา
ถามพี่พิมลดูในไลน์ว่ามีคอร์สเมื่อไหร่
ครับ
ก็รับสมัครอยู่เรื่องมาส่ง
อ๋ออ๋อผม ผมดูเรื่อยๆอยู่ครับเห็นช่วงนี้มีคอร์สผมเลยมามาทำบุญ <laughs>
เนี่ยครับ
ก็คุยทางหลังแล้ว นี่เขาเวิร์ดอยู่
ตอนผมผมจะปักกดไอ้กลางเต็นท์อยู่ตรงนี้ครับ แถวนี้นะครับ ครับ
ไม่จะได้เนาะ ไม่จะได้อาการ
อืม
ปรเมศ
ให้เหมือนเดิมอาจารย์
เออนอนซะเดี๋ยวพูดได้นั่นอยู่บ่
ไม่ไปไปแล้วครับอาจารย์
เจ้าป่วยเจ้ากระพักเด้อ
ผมจะอยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆหลวงพ่อหลวงพ่อจะอยู่ตรง
พยมไปไหว้พระ
ครับได้ครับ
หน้าปกก่อนผมจะเข้าห้องน้ำถ้ามันเปียกให้เอา
ครับได้ครับ
โฟมอะ
ครับ
โฟมอยู่ที่ห้องเก็บของออสออส ออส เอาโฟมมาปูหน้าพระพุทธชินราชสองสามผืนได้
ยู ผมไม่ได้มาสองปีหลวงพ่อถึงกับปั้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ ครับ <laughs> หลวงพ่อเอาปีละตัวเลยเหรอ ปีละตนเลยครับ
เขา เขาหาให้
อ๋อ
เขาหาให้
ไม่ธรรมดา
เขามาบังคับเลย หลวงพ่อไม่ ไม่หรอก
โอ้ยอมยอมยอม เพราะว่าตอนนั้นมายังไม่ยังไม่ถมขึ้นอย่างนี้
อย่างให้ผมมาก็ยังไม่มีอะไรเลยครับ
สุดยอดแห้ง อ่าชอบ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 ยอมนงชอบ ถูกใจถูกใจหลายนี่นี่นี่กัมพูชาอยู่นี่อยู่ทางนี้ เออ ชอบชอบ